สวัสดีค่ะพี่น้อง กับเช้านี้ฝนตกค่ะพี่น้อง ตกเบิดมื้อเบิดคืนมานี่พี่น้องค่ะ พามาเบิ่งเห็ดอีกค่ะ ตัดเห็ดคือเก่าพี่น้อง ฝนตกแดดออกก็ตัดเห็ดคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ อุ๊บ โอ้ ตกตกคุก มาแล้วพี่น้อง ขาวจั๊วะ มาแล้วค่ะ เป็นไงคะ โอ้ พี่น้อง พี่น้อง ฝนก็ตก นี่พนักงานตัด สวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขาวออกลาพี่น้อง ไหนมาฝั่งนี้สิ ชั้นบนนะคะ หัวตะมาพี่น้อง ชั้นบนเนี่ย นี่นะคะ โอ้ พี่น้อง นะคะ มาตรฐานบ่พี่น้อง ผิวเนียนบ่ ผิวสวยค่ะ ผิวสวยค่ะ โตเร็วๆนะลูก เดี๋ยวแม่จะพาไปตลาดนัด พี่น้อง เห็ดซุปก็มี เห็ดซุปก็มี พุ้นนะ มาตรฐานพี่น้อง ส่วนข้างล่างเราก็เก็บไปแล้วนะคะ ยังเหลืออยู่พี่น้อง นะคะ ยังเหลืออยู่ ดอกสวยๆใหญ่ๆพี่น้องค่ะ เห็นไหมคะ ไปซุปตำป่นตำแจ่วนะคะ มาตรฐานคือเก่าพี่น้อง มาฝั่งนี้สิ โอ้ เม็ดน้อยๆนี่ก็กำลังสิใหญ่นะคะ พี่น้องคะ สังเกตได้เม็ดน้อยๆนะคะ ขาวไปพุ่นพี่น้องนะคะ โอ้ เม็ดน้อยๆนี่ก็เกิดหลายพี่น้อง เอ้า เอ้า โตเร็วๆลูกๆ โตเร็วๆนะคะ เยี่ยมพี่น้องเยี่ยม ฝนตกค่ะพี่น้อง บ้านคุณแม่น้องหมวยฝนตกนะคะ ก็ดีว่าเฮาฝนตกเฮาก็เฮ็ดงานได้คือเก่า เพราะเฮาอยู่ในฟาร์ม ในโรงเรือนเห็ดนะคะ ส่วนสมหมวยก็เพิ่นก็แต่งตัวให้ลูกเพิ่นอยู่พุ้นนะคะ คุณแม่ก็บ่ได้ย่างไป ให้เพิ่นส่งลูกเพิ่นขึ้นไปโรงเรียนก่อน แม่ฝากตัดเห็ดก่อนนะคะ เพราะว่าเห็ดเราจะบานก่อนพี่น้อง ยังไงก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชมพี่น้อง ขอเวลาตัดเห็ดก่อนนะจ้า ไปแล้วค่ะ